แป๊บเดียวเองเนาะ แบงค์ทำสมาธิเลยนะ ส่งออกมาเยอะ
เอาใหม่ให้เขาพร้อมก่อน
จริงๆเจ๊ว่าตั้งแต่แรกที่เขาเลิก ออกเลิกเลิกหลังแต่งงานปีใช่ที่เขาบอกจริงนะ
มองมานะ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้คิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมันนานเป็นปีที่ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นและนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีที่ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นและนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว No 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 เรื่องราวที่ได้เคยลองช้ำ ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกลและในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป ขอบคุณคุณครูเงาะมากนะครับ ที่สอนมาตั้งแต่เริ่มเปิดบ้านเลย แล้วก็ครูเต๋าด้วยที่สอน acting ผมบางทีผมก็โง่ตามไม่ทัน ครูเจด้าก็อย่าเพิ่งโมโหผมนะครับ ที่ ผมง่อยๆเวลาเรียนแดนซ์ ก็ครูโรจน์ที่สอนร้องเพลงนะครับ ผมอาจจะขี้เกียจไปบ้างนะแต่ ต่อไปนี้ครับผมจะตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำทุกอย่างที่ครูบอกให้ดีนะครับ ก็ จะเป็น ศิลปินที่ดีครับ นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ และผมก็รักพวกคุณ และจะมีแค่คุณตลอดไป
อ๋อ เป็นไงล่ะ อ๋อแซ่
คลีเช่มาก
จริงใจหรือเปล่า
จริงๆมันมีคำพูดเยอะกว่านี้ครับแต่ว่ามันไม่พูดยังพูดตอนนี้หมดไม่ได้แต่ว่า
เข้าใจ
คือหลักสำคัญผมก็อยากจะขอบคุณแหละครับ
ไม่เป็นไรอย่าไปดักคอตัวเองว่าเรา cliché เพราะถ้าเกิดสมมติว่าคนกำลังเชื่อสิ่งที่คุณพูดแล้วคุณบอก cliché ปุ๊บมันเหมือน
ครับ อ๋อมันเป็นมุกครู
เข้าใจผมเข้าใจแต่คุณถึงถามไงว่าเราจริงใจหรือเปล่าถ้าเราออกมาจากใจจริงๆมันไม่มีคำว่า cliché หรอกลูกไม่ต้องกลัว
ครับ
นะ โอเคคุณครู โรจน์เชิญ
ผมชอบเสียงเขาอ่ะ ก็เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากคนหนึ่งก็เชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่กำลังชมอยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยฮะก็ต้องพูดเป็นคำเดียวว่าเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆคนหนึ่งแต่ว่าไอถามว่าชอบหรือยังชอบแล้วครับมาริวชอบแล้วตอนนี้แต่ว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มาริวจะต้องลองเอาไปเตือนตัวเองในวันที่จะต้องไปซ้อมซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะต้องมีที่ซ้อมที่จริงอยู่แล้วเนี่ยนะครับระวังนิดหนึ่งตอน introduction ขึ้นมาเดี๋ยวครูก้องก็คงจะควบคุมเธออยู่แล้วแหละตอนที่ซ้อมจริงว่า introduction ขึ้นมาต้องมั่นใจมากกว่านี้นิดหนึ่งตอนที่ improvise ตรงนั้นนะครับผม
อ๋อครับ
นะฮะก็มันดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจเท่านั้นเองอาการวูบวาบยังพอได้ยินอยู่บ้างเล็กน้อยอย่างที่พี่จักบอกว่าในบอร์ด3ซึ่งจะเป็นบอร์ดที่จะต้องส่งไปทางบ้านเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มาริวจะต้องถามครูก้องดู
ครับ
อีกทีหนึ่งว่าครูมันยังวูบวาบอยู่หรือเปล่าตรงไหนเพราะฉะนั้นวันที่ไปที่จริงเนี่ยมาริวจะต้องเอาเวทีให้อยู่เลยเพราะว่าคน 4,000 คนเนี่ยกลัวว่ามาริวจะวูบวาบเท่านั้นเองถามครูให้ชัดเจนเลยนะครูมันวูบวาบตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับอย่างนี้นะครับ
ครับ
มีที่หนึ่งครับที่มาริวน่าจะลองพยายามทำให้ดีมากกว่านี้นิดหนึ่งก็คือและในตอนนี้ล่วงเลยมานานเป็นปีให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานน้องเป็นพยานรักเนี้ย
อ๋อ
มาริวไม่ได้ขยับขากรรไกรให้มันมากกว่านี้เหมือนเป็นพยานรักมันเป็นพยานรักซึ่งอาการเนี้ย ถามว่าตั้งแต่ week แรกไปถึงว่า week นี้เนี่ยมันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นมาเยอะแล้วมาริวเหลือตรงนี้อีกนิดเดียวนั่นเองครับถ้าได้นี่ก็ได้เลยละครับตรงนี้
ครับ ครับผม
ชอบเสียงมาริวที่มันเพราะแล้วก็ตอนจบที่ว่ารักเนวตลอดไปตรงนี้เราฟังแล้วดูดีมากครับชอบครับคุณโก้ครับ
เย้
ขอบคุณครับ
นะคะคุณเต๋าค่ะ
ชอบค่ะไม่มีอะไร เอ้ยมีขนลุกครั้งแรกที่แบบมีช่วงขนลุกของแก๊งว่าความรู้สึกมาจริงภาพแรกชัดภาพแรก มันก็เลยทำให้ร้องท่อนแรกๆออกมาได้ชัดเพราะว่าเห็นภาพเนาะแต่ว่าต้องขยายให้ใหญ่ขึ้นได้อีก
ได้ครับ
ค่ะแล้วก็ส่งมาเยอะๆความจริงใจในการสื่อสารมีเนาะมีแล้ว คนฟังรู้สึกเขินไปด้วยเคลิ้มไปด้วยได้แต่ว่าเล่าเรื่องให้เห็นภาพของความจริงก่อนที่จะแบบคิดถึงก่อนที่จะรัก เรื่องราวก่อนหน้านั้นมันมีอะไรที่เราบอกว่าเราเหงาไหมเราเศร้าไหมเราพยายามแค่ไหนขอโทษอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนให้ใจกับมาริวได้มากขึ้นกว่านี้แล้วท่อนพูด นี่แกงคิดคำไว้หรือยัง
คือ
คิดไว้เลยก็ดีเพราะว่า
มีคิดว่าจะ
ดีไหมคะคุณ
พูดอะไรบ้าง
มันจะได้ไม่กึกกักกึกกักได้ไหมเวลาบนเวทีอ่ะอันนี้เมื่อกี้ได้แล้วดีแล้วสดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าบนเวทีคิดไว้มันจะได้เคลียร์มันจะได้ไม่นึกอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่
แต่เมื่อกี้เนี้ยมั นพูดเลย <laughs> ครับ ครับ
drop ลง
ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะเชิญคุณเจค่ะ
ก็ ตั้งแต่เห็นร้องครั้งแรกจน ครั้งเนี้ยก็จะบอกว่าชอบที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาริวร้องในเรื่องของอาการบนเวทีลักษณะการที่ออกมาจากทางสีหน้าเพราะไม่เคยเห็นเขายิ้มในเพลงปกติจะร้องว่าน่าเครียด เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกว่าคนที่รักมาริวอยู่แล้วก็จะยิ่งรักมากขึ้นรู้สึกว่าแบบมันอินไปกับเพลงไม่รู้สึกติดอะไรค่ะ การที่เขาออกมาจากข้างในทำให้รู้สึกว่าดูเป็นธรรมชาติแล้วอยากมอง ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกโอเคมากๆ
โอเคค่ะ เหมือนคุณเจค่ะชอบที่สุดเท่าที่เคยดูมาดูร้อง
เห็นไหม
เพราะว่าดูสบายนะดูแล้วสบายตาสบายใจแล้วก็เชื่อในทุกๆคำที่คุณพูดมานะคะดีนะคะ
สบาย ค่ะ
เตือนนิดหน่อย
ครับ
เรื่องระหว่างตอนที่พอเงียบปุ๊บจังหวะเงียบแล้วเรามากัดปากตัวเองเนี่ยเหมือนที่กัดอยู่ตอนนี้เมื่อกี้อย่าให้ติด
อืม
มันจะดูแบบกำลังจะอินอ้าวกลับไปเป็นเด็กน้อยอบอยอีกแล้วหรือแม้กระทั่ง
อ๋อ
จำที่ครูเขาสอนเราที่ commentator บอกได้ไหมที่ว่าคุณจะเดินไปแล้วจู่ๆนึกได้แล้วขึ้นมา คือมาริวจะติดก้มหน้าใช่ไหมลูกบางทีแล้วพอเรานึกขึ้นได้ครูจะสอนให้พอนึกขึ้นได้ค่อยๆใช้เวลา
ใช่ครับ
ค่อยๆไปอย่าแบบนึกขึ้นได้แล้วตวัดไปเลยนะคะและอันสุดท้ายคือวิธีการจับไมค์ครูเคยบอกแล้ว
อ๋อ
คือแล้วแต่อันนี้มาริวต้องเลือกหนูจับสองไมค์อ่ะ มันได้ feeling ความเป็นเด็กผู้ชาย ถ้าจับไมค์เดียวได้เป็นคือเนี้ย a boy เนี้ย a man
อ๋อครับ
แล้วแต่คือถ้าเกิดข้อตรงนี้มันมีข้อดีไหมมีข้อดีนะมันก็คือดูน่าเอ็นดูดูแล้วแบบว่า
ครับ ครับ
เด็กน้อยอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอาตัวเราในมุมไหนคือสามารถบอกว่าผมขอบคุณก็ได้มือเดียวก็ได้อันนี้ก็จะเป็น a man ขึ้นมา
มันเขินอะ
ใช่มันเขินไงอันนี้มันคืออาการของ
ไม่รู้จะเอามือวางไว้ไหนครับผม
ใช่มันคืออาการของการเขินแล้วมันก็เลยกลับไปเป็น shy boy อะลูกเป็นเด็กผู้ชายขี้อายนะคะครูถึงบอกว่า มันมีความน่าเอ็นดูไหมดูเป็นธรรมชาติดูเป็นธรรมชาติน่าเอ็นดู แต่มันก็ไม่ใช่ โปรอะ
อืม
นึกออกไหมคะลองฝึกที่จะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยผมแล้วมืออีกมือนึงทิ้งไปข้างๆก็ได้หรือว่ามา standby อยู่แถวๆนี้ก็ได้อะไรเงี้ยว่าแบบที่ช่วยอะไรผมช่วยในการประกอบคำพูดก็ได้
ครับ ครับ
ตอนที่สัมภาษณ์อาต้อยเหมือนกันเราก็จะชอบจับแบบเนี้ยแล้วมันดูเป็น
อืม
a boy
อืม
นะคะโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะมาริวและขอ
ครับขอบคุณครับ
Skyscraper